สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกเช้านี้ขึ้นเขาหาหน่อไร่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจออะไรเนาะนี่ อันดับ เขาเรียกว่า
ร่วง
รูด้วงบ่พ่อ
ไว้ลองดูเบิ่ง
นี่เอาเสียมแม่นี่คมมาก ลองดูสิมันเพิ่งออกนี่ค่ะ จากหน่อไม้หน่อนี้นะ นี่ไงดูเขาออกไป ตอนนี้พ่อนิ่มก็ตามนะคะ ตามหาหรือยัง นะคะเมื่อกี้นี้ พ่อนิ่มขุดแล้วไม่เจอค่ะ อันนี้ดูใบเฉานะคะนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าออกหรือยังนะคะ ด้วงหน่อไม้ค่ะทุกคน นี่คุณแม่หักแล้วนะคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอ้ย ทำไมเก่าขนาดนี้นะนี่ ไปแล้วค่ะทุกคน ออกแล้ว ออกไปทางไหนอีกไปกินหน่อใหม่นะคะ นี่หน่อไม้ค่ะ หักเอาเลย เดี๋ยวไปดูตัวนู้นนะคะอันนู้น หน่อนู้นไม่รู้เฉาหรือยังนู่น ข้างหน้าค่ะ นี่ อันนี้ก็ออกมาแล้วมั้งนี่ ก็เห็นรอยแล้วค่ะทุกคน เห็นรอยเขากัดออกแล้วค่ะนี่โอ้ออกแล้วอันนี้กะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแล้วกัดไม่รู้กี่กอเนาะ ออกแล้วพ่อ โอ้หางแดงๆเลย นั่นแหละ หาที่สับก่อนค่ะ ขาดแล้ว โอ้โหสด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 เลย สดจากกอ มันจะสวยๆนี่นะคะอีก ตัวนี้ก็งาม นี่ หน่อที่สอง อันนี้ใช่หรือเปล่า ฝั่งนี้นะคะใช่ โอ้สวยจัง นี่ค่ะได้แล้ว เป็น3หน่อนะคะ มีด้วงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนี่ ขอดูสิ นี่ค่ะเจอแล้วค่ะทุกคน สวยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นไหมนี่ ตอนนี้โอ้ยังเล็กไม่เอาค่ะปล่อยไว้ก่อน นู่นนะคะพ่อนิ่มก็สับอยู่ วิ่งมือสับนะคะ พี่หวายก็มาด้วยนะคะวันนี้ โอ้ สวยๆ นี่นะคะ เราก็จะข้ามห้วยนะคะ ไปฝั่งนู้นนะคะ FC นี่แหละภูเขาก็จะอยู่ตาม หลืบหินแบบนี้นะคะนี่ มาหาหน่อไม้ก็ไม่ใช่ว่า ยากไม่ใช่ว่าไม่ลำบากเด้อค่ะ FC มีก้อนหิน ข้ามคงข้ามเขา ดูพี่หวาย กินน้ำแล้วบ่หวายเอ้ย โหกินน้ำเลย เดี๋ยวจะไม่มีที่กินนั่นน่ะ โน่นค่ะโขดหิน โอ้โห ไปแล้วค่ะพ่อนิ่ม เดี๋ยวคุณแม่ก็หาทางข้ามก่อน โอ้งามค่ะ อ่อนมาก มีอีกหน่อนั่นน่ะ ตรงนี้อีกค่ะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ขุดดูก่อนค่ะ ใบกำลังติดดินสองใบนะคะนี่ โอ้ เสียมจะหักอะ ได้อยู่ อันนี้ด้วงไหมพ่อนิ่ม โอ้ ใหญ่มาก
เป็นแมง
นี่ อุ้ย นี่อีกหน่อ โอ้ นี่ไง กำลังขึ้นใหม่ๆ เลย นี่ค่ะ หาน้อยๆ โอ้ หัวไม่ค่อยฟูนะ นี่ ได้เลยค่ะ แกงแบบนี้ นี่ ตาเต่า นี่ นะคะ เมื่อกี้นี้พ่อนิ่มขุดแล้วไม่เจอค่ะ อันนี้ดูใบเฉานะคะนี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าออกหรือยังนะคะ ด้วงหน่อไม้ค่ะทุกคน นี่คุณแม่หักแล้วนะคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอ้ย ทำไมเก่าขนาดนี้นะนี่ ไปแล้วค่ะทุกคน ออกแล้ว ออกไปทางไหนอีก ไปกินหน่อใหม่นะคะ นี่หน่อไม้ค่ะ หักเอาเลย เดี๋ยวไปดูตัวนู้นนะคะ อันนู้น หน่อนู้นไม่รู้เฉาหรือยังนู่น ข้างหน้าค่ะ นี่ อันนี้ก็ออกมาแล้วมั้งนี่ ก็เห็นรอยแล้วค่ะทุกคน เห็นรอยเขากัดออกแล้วค่ะนี่ โอ้ ออกแล้ว อันนี้กะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแล้วกัดไม่รู้กี่กอเนาะ ออกแล้วพ่อ นี่ไง พ่อหักเอาเลยหน่อใหญ่นะ เออ นั่นแหละ ด้วงไม่ได้กินบ่ โอ้โห นี่ไงหน่อนี้ด้วย เดี๋ยวให้พ่อเอาเสียมสับเลยนี่ หน่อนี้ เออ สับเลยค่ะ น่าจะยาวละ น่าไง โอ้ สับตามไป ดูเคาะเอาเนาะ ฟังเสียงสับ เป็นแมง FC เอ้ย อันนี้หน่อไม้อีกหน่อนะคะ นี่ได้ละ อันนี้ไม่แมงนะคะ ของแท้นะคะ หน่อสูงๆ พ่อนิ่มกำลังหักเอา โอ้โห สวยมากเลยเนาะ ป๊าด เอาเลยค่ะ เคาะจนหักหมดบ่ อันนี้อีก หมดหรือยังคะ โอ้ นี่ไงฝั่งนี้
หน่อนั่นเด้
ได้หมดเลย โอ้ ได้เยอะ ได้เยอะ นี่นะคะ อ่ะ จึ๊บ โอ้ เป็นแมงแล้วมั้งเนาะพ่อ โอ้ เป็นแมงแล้ว เออ ใช่ ด้วงมันกัด นี่นี่ อุ้ย อันนี้ด้วงแน่ๆ เลยนี่ เฉาแล้วนะนี่ เอาหักหัก ลุ้นลุ้น
ไม่มี แน่นเพี้ย
แน่นเพี้ยเลย โอ้ แสดงว่ามันจะเป็นแมง
มันกำลัง
นี่ไงนี่ เอาไปแกง สวยๆ เลยนะนี่ สับเลยค่ะ เออ อันนี้อ่อน อีกรอบนึง ได้แล้วค่ะ โอ้โห ไปไหน <laughs> กระเด็นมานี่เลยค่ะ งามแท้ๆ งามคุณเด้อ ก้อนหิน โอ้โห พ่อนิ่มดู สวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเอาอีก อู้ จะสับเอาที่สูงๆ นี่นะ อันนี้หน่อที่หนึ่ง นี่ นี่ โอ้โห เก็บเอา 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 ต้มก็แซ่บคือกันแหละ อุ้ย งาม มีอีกไหมพ่อ โอ้ อันนี้เป็นโคนอ่อนมาก นี่นะคะ นี่ แกงทุบแซ่บ นู่นกอนู้นมีไหม ข้างล่างพ่อนะ ไปดูสิ โอ้ กอแถวนี้แม่ใหญ่เนาะ
โอ้ เห็นอยู่ได้นี่
เห็นไหม
เห็นอยู่นี่
โอ้ หน่อไม้ดินทรายตัวนี้ มา เดี๋ยวจะขุดก่อน